สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอน6โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับบ้านกันค่ะ รถราบนท้องถนน6โมงนี้ก็ยังแบบ ติดอยู่นะคะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าอย่าเอาท้องฟ้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเพื่อนๆค่ะ ท้องฟ้าสวยจริงๆ สวยมากนะคะ ช่วงขับรถช่วงเย็นๆแบบนี้เราต้องทำใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง rush hour ขับไปตรงไหนเราก็จะเจอแต่รถติดนะคะ เราต้องทำใจนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเราอยากจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องอดทนมากมากมากถึงมากที่สุดค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าช่วงที่เราขับรถแบบ ช่วงรถติดๆเนี่ย มันทรมานนะเราต้องทำใจนะคะ อยู่เมืองใหญ่ๆต้องทำใจค่ะเพื่อนๆแต่ท้องฟ้าสวยมากเพื่อนๆสวยงามจริงๆนะคะ ท้องฟ้าเอาบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าตอนเย็นๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวอีกรถก็จอดแล้วจอดอีกสามีก็เบรกแล้วเบรกอีกนะคะ ดูสิรถบนท้องถนนแล้วก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะเพื่อนๆ ผู้คนก็ลงมาเยี่ยมญาตินะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ คนที่เขาแบบมีครอบครัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆเขาก็ พาครอบครัวนะคะ มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมญาติกันนะคะ เหมือนประเทศเราเนี่ยเหมือนประเทศเราเนี่ยครับเวลาสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ยก็มาเยี่ยม กลับบ้านเยี่ยมครอบครัวนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลย ทุกที่นะคะ เทศกาลนะครอบครัวก็เข้ามา เยี่ยมเยียนแล้วก็มาสังสรรค์นะคะ ช่วงเทศกาลนะคะ รถติดค่ะ ติดตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ ไฟแดงเยอะมาก เดี๋ยวดูซิราคา น้ำมันวันนี้นะคะ ลงนะคะโอ้โหลงอยู่2เหรียญจุด67นะคะ น้ำมันลงค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาล คนก็ขับรถกันเยอะ แล้วก็เขาก็เวลาเทศกาล ทุกครั้งถ้ามีเทศกาลนี้น้ำมันจะลงนะคะ ลงทุกครั้งนะคะ หลังจากเทศกาลน้ำมันก็จะขึ้นอีกนะคะ ตาม เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าใครเข้าใจก็คิดเอาก็แล้วกัน แต่ว่า ทุกครั้งค่ะ เวลามีเทศกาลน้ำมันก็จะลดนะคะอ่ะ เราออกเดินทางต่อนะคะ ปั๊มน้ำมันที่อเมริกาจะใหญ่มากนะคะเพื่อนๆใหญ่มากจริงๆนะคะ เอาบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยเขาตกแต่งคริสต์มาสกันค่ะเพื่อนๆดูสิเห็นไหมคะตกแต่งคริสต์มาสกันนะคะ เห็นไหมติดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆติดอีกแล้ว ขับมาได้แป๊บหนึ่งก็ติดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ฮ่าอยู่ ทำใจค่ะทำใจ เราเคยอยู่เมืองเล็กๆรถไม่ค่อยติด แต่พอมาที่นี่รถติดเราก็ต้องทำใจค่ะ